การยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยทจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ส่งเสริมการใช้ฮอร์โมนเอทิลีนนะคะเพื่อเพิ่มปริมาณผลผลิตยางพาราแล้วก็กำลังได้รับความสนใจมากขึ้นด้วยค่ะโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะที่ประสบกับปัญหาแรงงานกรีดยางพารา ได้ไม่เต็มที่นะคะจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานของคุณกนกนวลอินสมภักษรค่ะ
การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขานาสาร และสาขาเคียนซา จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้และสนับสนุนปัจจัยการผลิต ส่งเสริมการทำสวนยางในรูปแบบแปลงใหญ่ ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางที่เข้าร่วมโครงการ ใช้ฮอร์โมนเอทิลีน ร่วมกับปรับระบบการกรีด เพื่อเพิ่มปริมาณผลผลิตน้ำยาง ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้น หลังการศึกษาทดลองนำมาใช้แล้ว พบว่าการใช้ฮอร์โมนเอทิลีน ร่วมกับการปรับระบบการกรีด สามารถช่วยเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกร ชะลอการตัดโค่นออกไปอีก สามถึงห้า ปี ทำให้ได้รับความสนใจจากเกษตรกรในพื้นที่ เข้าร่วมโครงการแล้ว ยี่สิบเก้า ราย โดยการยางแห่งประเทศไทย ได้สนับสนุนปัจจัยการผลิตตามพรบการยางแห่งประเทศไทย ให้รายละไม่เกิน สิบ ไร่ ไร่ละ สองพันห้าร้อย บาท
ข้อดีในส่วนของการใช้นวัตกรรมเอทิลีนร่วมกับการปรับระบบการกรีดยาง จะส่งผลให้ปริมาณผลผลิตนะครับต่อการกรีดหนึ่งครั้งจะมากสูงขึ้น สองถึงสาม เท่าตัวนะเนื่องจากระบบการกรีดระบบการใช้ฮอร์โมนเอทิลีนตรงนี้ครับจะเป็นการกรีดหน้าสั้นนะครับกรีดหน้าสั้นแล้วก็มีระยะเวลาในการพักการกรีดค่อนข้าง เหมาะสมนะครับ ดังนั้นจะชะลอในเรื่องของการโค่นฟัน วิธีการเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องใช้แรงงานที่มีทักษะหรือฝีมือมากนะครับ แต่ว่าให้รู้เทคนิคหรือว่าวิธีการในการกรีดตรงนี้ก็ถือว่าจะส่งผลทำให้ผลผลิตของยางเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ
นายสมคิดโพเพชร เจ้าของสวนยางพาราที่ใช้ฮอร์โมนเอทิลีน เป็นแปลงแรกในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่าใช้มานานกว่า สี่ ปี การติดตั้งชุดอุปกรณ์ไม่ยุ่งยาก ใช้ฮอร์โมนเอทิลีนต่อต้นต่อครั้งเพียง ยี่สิบ ซีซี หลังจากนั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เริ่มเจาะหน้ายางใส่หลอดเก็บน้ำยาง แทนการกรีดแบบเดิมได้วิธีนี้ หนึ่ง เดือนเจาะน้ำยางเพียง สิบ ครั้ง หรือเจาะ หนึ่ง วันเว้น สอง วัน แต่จะได้ปริมาณน้ำยางมากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับการกรีดแบบเดิม ช่วยรักษาหน้ายาง การทำงานง่าย ไม่ต้องกรีดในเวลากลางคืน ลดค่าใช้จ่ายการจ้างแรงงาน ที่สำคัญสามารถเก็บน้ำยางได้ในช่วงฝนตก เพียงแต่ต้องมีหมวกกันฝนปิดจอกน้ำยางเท่านั้น
เดือนหนึ่งก็เรามีวันหยุดถึง ยี่สิบ วันสำหรับการใช้เอทิลีนนะครับ ที่เรา ได้ผลผลิตอยู่ที่ สิบ วัน แต่ สิบ วันปริมาณน้ำยางจะเยอะมากกว่าที่เรากรีดกรีดปกตินะครับ ผลผลิตต่อต้นต้นโดยเฉลี่ยยางพันหกหก หกศูนย์ศูนย์นะครับ ก็วันหนึ่งประมาณโดยเฉลี่ยก็ประมาณ ห้า ห้าร้อยซีซีหกร้อยซีซีนะครับเฉลี่ยต่อต้นนะครับ
เกษตรกรชาวสวนยางนะครับที่สนใจนะครับในการจะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับหนึ่งนะครับจะต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็สามารถที่จะมาขอนะครับยื่นความประสงค์เข้าร่วมโครงการนะครับโดยในส่วนของตามพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทยนะครับก็มีหลายๆวงเล็บด้วยกันแต่วงเล็บที่เกษตรกรสามารถเข้าร่วมได้ก็คือวงเล็บสามนะครับตามมาตราสี่สิบเก้าวงเล็บสามซึ่งเป็นเงินอุดหนุนหรือเงินกู้ยืมนะครับส่วนมาตราสี่สิบเก้าวงเล็บห้าเนี่ยจะเป็นเงินเพื่อประกอบอาชีพเสริมตรงนี้เกษตรกรก็สามารถที่จะมายื่น ความจำนงความประสงค์นะครับกับการยางแห่งประเทศไทยใกล้บ้านท่านนะครับ
เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเกษตรกรชาวสวนยางพารา การยางแห่งประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นในการส่งเสริมการนำเทคโนโลยี และนวัตกรรมต่างๆมาใช้ เพื่อช่วยเพิ่มปริมาณผลผลิตและลดต้นทุนให้กับเกษตรกร เช่นเดียวกับการส่งเสริมการใช้ฮอร์โมนเอทธิลีน พร้อมกับปัจจัยการผลิตและองค์ความรู้ต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรมีรายได้ และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กนกนวล อินสมภักษร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน